สวัสดีครับ ผมหมอธนรัตน์ ลยางกูรนะครับ เป็นหมอหัวใจเด็ก เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล เฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตครับ MIS-C นี่เป็นโรคอุบัติใหม่นะฮะ ตัวย่อมาจากMIS-C เนี่ยคือ Multisystem Inflammatory Syndrome in Children นะครับ ก็มันหมายถึงว่ามันเป็นการอักเสบของหลายๆระบบในร่างกายที่พบในเด็ก อันนี้เป็นโรคใหม่ที่เพิ่งพบมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ โรคนี้จริงๆมันสัมพันธ์กับเชื้อโควิดที่กำลังระบาดอยู่ตรงนี้นะฮะ หลังจากมีการระบาดใหญ่ที่อิตาลีเนี่ยเราพบว่าประมาณสัก 4-6 สัปดาห์ต่อมาเนี่ยประมาณมีนาเมษาปี 2020 เนี่ยเราพบว่ามี เด็กที่มากลุ่มหนึ่งนะฮะเป็นหลังจากที่เป็นโควิดแล้วเนี่ย มีอาการมีไข้แล้วก็มีผื่นขึ้น แล้วก็บางรายมีช็อกมีความรุนแรงได้ อาการคล้ายๆกับโรคคาวาซากิ MIS-C เนี่ยเป็นอาการคล้ายๆกับคาวาซากิก็คือมีหลายๆระบบเช่นเดียวกันนะฮะระบบที่สำคัญก็คือปัญหาทางด้านของทางเดินอาหารนะฮะเรื่องของอาเจียนเรื่องของปวดท้องเรื่องอะไรเนี้ยนะฮะเป็นหลักอันที่1อันที่2ก็คือทางด้านหัวใจที่พบได้บ่อยๆอันที่3ก็คือเรื่องผื่น แต่อาการอย่างอื่นมีต่อมน้ำเหลืองโตมีลักษณะของทางเดินหายใจแล้วก็ทางด้านระบบประสาทหรือทางด้านไตอันนั้นก็พบได้นะฮะแล้วก็จะต้องมีไข้นะฮะมีไข้พบในเด็กก็อย่างที่บอกอันที่3ก็คือผลเลือดนี่แสดงถึงว่ามีการอักเสบภายในร่างกายถ้าเราเจาะเลือดปุ๊บออกมาเนี่ย มันจะแสดงว่าอ๋อตอนนี้ร่างกายกำลังมีการอักเสบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในร่างกายนะครับ แล้วก็อันที่4ก็คือว่าถ้าเราไปตรวจดูเชื้อโควิดจะพบว่าบางคนโควิดจะยังคงเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆแต่บางคนเริ่มมีภูมิต้านทานแล้ว ภูมิต้านทานต่อเชื้อโควิดเพราะฉะนั้นลักษณะของโรคมันเนี่ยเหมือนกับเป็นปฏิกิริยาของร่างกายต่อเชื้อโควิด ความแตกต่างของ MIS-C กับคาวาซากิบางครั้งก็อาจจะแยกกันไม่ได้เนื่องจากว่า MIS-C เองเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าคาวาซากิ like ก็คือว่าคล้ายๆนะฮะความแตกต่างกันในณตรงนี้ก็คือว่าอันที่หนึ่งในคาวาซากิเนี่ย อาการทางด้านระบบทางเดินอาหารเนี่ยพบได้น้อยกว่าอย่างเช่นอาเจียนพวกทางด้านคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอะไรเงี้ยเราจะพบได้น้อยกว่า อันที่สองพบในเด็กที่ถ้าเป็นโรค MIS-C เนี่ยจะพบใน คนที่อายุมากกว่า เพราะว่าคาวาซากิเนี่ยมักจะเป็นในเด็กเล็กต่ำกว่า5ปีแต่กลุ่มนี้เนี่ยเป็นได้ใน ส่วนใหญ่จะเป็นอายุมากกว่า นะฮะแต่พบได้ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงวัยรุ่นนะฮะ20 ปี 19 ปี 21 ปีอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับแล้วก็อาการอื่นๆที่สำคัญก็คือว่าความรุนแรงมากกว่า ความรุนแรงของกลุ่มนี้เนี่ยมีอาการความรุนแรงเนื่องจากทางด้านหัวใจก็คือความดันต่ำมีหอบเหนื่อย แล้วก็หลายคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจหลายคนต้องมารักษาด้วยให้ยาเพิ่มความดันของเลือดช่วยควบคุมต้องเข้าใน ICU ความรุนแรงจะมีโอกาสที่จะรุนแรงกว่า การรักษาก็เนื่องจากว่ามันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายเพราะฉะนั้นยาที่จะใช้เนี่ยก็คือเราจะรักษาเหมือนกับตัวคาวาซากิอันที่หนึ่งก็อาจจะใช้ IVIG แต่บางคนก็ การรักษาก็จะได้ผลอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ยากดภูมิต้านทานนะครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นสเตียรอยด์นะครับก็สามารถที่จะ ลดการความรุนแรงของ การโกรธของร่างกายต่อเชื้อโรคตรงนี้ได้นะครับ ง่ายๆก็คือต้องคอยสังเกตว่าหลังจากที่ในชุมชนหรือในบ้านเราเนี่ยมีการติดเชื้อการไม่สบายจาก เชื้อไวรัส COVID-19 นี้ไปสักระยะสักเดือนหนึ่งหรือภายในระยะ 2-6 อาทิตย์เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะว่ามีอาการอะไรที่ผิดปกติมีไข้ขึ้นมาไหมมีผื่นขึ้นนะครับมีอาเจียน แล้วก็ซึมลงทานไม่ได้เหนื่อย ตาแดงนะฮะต่อมน้ำเหลืองที่ข้างคอโตอะไรอย่างนี้นะฮะต้องรีบพามานะครับก็รีบมารักษาแล้วอาจจะต้องมาตรวจดูว่ามันมีการอักเสบในร่างกายไหมมีโรคอื่นที่อธิบายได้ไหมว่าจะไม่ใช่โรคนี้นะครับถ้าสามารถที่จะตรวจพบโรคอื่นก็โอเคถ้าเกิดว่า ไม่มีสาเหตุอื่นแล้วก็ตาม ข้อมูลตาม criteria ที่เราดูแล้วเนี่ยว่ามันมีการอักเสบมีหลายๆออร์แกนแล้วก็ผลตรวจโควิดที่ผ่านมานะฮะตอนนี้มีภูมิต้านทานขึ้นมาหรือยังนะฮะมันอยู่ในช่วงหลังเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการช่วยในการวินิจฉัยแล้วก็ให้การรักษาได้ช่วยเด็กได้ครับ มีผลครับมีผลเพราะว่า ถ้าเด็กมาด้วยไข้มีผื่นถ้าสมมุติว่ามันมาเมื่อไม่ใช่ ในช่วงที่เรามีโควิดระบาดกันอย่างนี้เนี่ยในอดีตเราก็จะคิดถึงว่าเป็นโรคไข้ออกผื่นเขาเรียกไข้ออกผื่นไข้ออกผื่นเป็นกลุ่มโรคอาการกลุ่มโรคหนึ่งซึ่งเกิดส่วนใหญ่มักจะเกิดจากเชื้อไวรัสแต่กลุ่มโรคนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทราบประวัติว่าเคยเป็นมาเนี่ยถ้าพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ไม่บอกว่าเคยเป็นโควิดมาหรือว่ามีการระบาดหรือภายในบ้านมีคนเป็นเนี่ยไม่ต้องกังวลรีบบอกเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีผลต่อให้หมอจะไม่ได้รักษาลูกจะไม่ได้รับการรักษาจับจะทำให้การรักษาเนี่ยดีขึ้นตรงจุดมากยิ่งขึ้นเราจะไม่เราทราบ ว่าเราจะคิดถึงโรคนี้ได้เร็วขึ้นทำให้เรารักษาได้ทันก่อนที่เด็กจะเริ่มมีความดันตกก่อนที่เด็กจะมีอาการหอบเหนื่อยต้องใส่ท่อช่วยหายใจอันนั้นจะทราบทีหลังการรักษาก็อาจจะได้ผลไม่ค่อยดีเท่าถ้าเกิดเรารู้ก่อนเพราะมันจะเป็นการช่วยในการที่เราจะ วินิจฉัยแล้วก็การรักษามันคนละทางกันการรักษามันจะเปลี่ยนไปแล้วผลจะดีขึ้นครับ MIS-C เนี่ยเป็นโรคที่อาการมันมีความหลากหลายมันไม่ได้เป็นเกิดจากเชื้อโรคโดยตรงที่อาการนี้มันเกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายต่อเชื้อโรคซึ่งเชื้อโรคนี้หายไปแล้วเชื้อไวรัส COVID-19 เนี่ยหายไปแล้วนะฮะ หรือว่ามีก็มีส่วนปลายๆแล้วเนี่ยอาการมันนะครับเป็นโรคที่รักษาได้นะครับเป็นโรคที่รักษาได้เป็นโรคที่น่าจะ ไม่ถึงกับป้องกันได้แต่เป็นโรคที่พบไม่บ่อยเพราะฉะนั้นอาการที่สำคัญก็คือหลังจากที่เป็นโควิด นะครับหลังจากที่เป็นโควิดแล้วมีไข้แล้วก็โดยเฉพาะถ้ามีผื่นมีตาแดงมีเหนื่อยไข้สูงอาจจะมีปวดท้อง นะฮะมีอาเจียนอันนั้นเนี่ยก็ให้สงสัยว่าจะมีการอักเสบอะไรสักอย่างหนึ่งก็ให้พามาหาหมอ นะครับแล้วก็ไม่ต้องก็บอกความจริงว่า เคยเป็นเคยติดเชื้อในบ้านเคยมีคนที่เป็นโควิดก็จะช่วยทำให้การรักษาเร็วขึ้นครับ